โชคดีที่เจอพี่คนนึงค่ะ เขาแนะนำให้รู้จักกับ Advisor ตัดสินใจเลยค่ะว่าเราจะเรียนที่นี่
ถ้าเป็นที่ GED อะใส่ใจว่าเราอะได้อะไรตรงไหนไม่ได้ตรงไหน มันทำให้เราเข้าใจในทุกๆ topic ที่เขาสอนนะคะ
ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วก็คุณครูทุกคนที่คอยอยู่ข้างๆนักเรียนทุกคนแล้วก็คอย support มาจนตลอด 10 ปีนะคะ
ขอให้ The Advisor เนี่ยเป็นสถาบันที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไป ก็ขอให้พี่ๆเนี่ยช่วยส่งน้องๆให้ไปถึงฝันแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ Happy Anniversary ค่ะ
เอิญขอขอบคุณ The Advisor นะคะ ที่ช่วยดูแลเอิญแล้วก็ให้คำปรึกษาเอิญด้านการเรียนค่ะ
ขอให้ทางสถาบันเนี่ยมีน้องๆมาเรียนเยอะๆนะคะ มีเด็กมาเรียนเยอะๆ แล้วก็คอยช่วยสานฝันเด็กๆทุกคนแบบนี้ต่อไปนะคะ
I hope you guys going to continue for another 10 years. I wish that this year you guys will get more admission from students and keep getting people getting good marks in SAT, GED, IELTS.
ชมพู่ก็ต้องขอขอบคุณทางสถาบันมากจริง ๆ ที่ทำให้ชมพู่เนี่ยได้เจอคอร์สเรียนภาษาที่ดี แล้วก็ทำให้ชมพู่เนี่ยไม่กลัวภาษาอังกฤษอีกต่อไป ก็ต้องขอขอบคุณทางสถาบันมากจริง ๆ ที่คอยส่งกำลังใจและเป็นกำลังใจให้ชมพู่เสมอมา
มินขอให้สถาบัน The Advisor ค่ะ ส่งน้องๆ คนอื่นๆ ให้ไปถึงฝันเรื่อยๆ แบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณที่คอยสอนดูแลติดตาม progress ในการเรียนตลอด ขอให้ได้ส่งนักเรียนไปถึงฝันได้อีกหลาย ๆ คนเยอะ ๆ เลยนะคะ
ขอขอบคุณทางสถาบัน The Advisor นะคะ ที่คอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษา แล้วก็คอย support น้องๆนะคะ คอยส่งน้องๆพี่ๆให้ไปถึงฝันนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
จะมาขอขอบคุณ The Advisor นะคะ ที่คอยเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้เกรซมาตลอด และขอให้ The Advisor อยู่ต่อสานความฝันของน้องๆตลอดไปเลยค่ะ